ชุมชนบ้านหัวเมือง ศูนย์กลางพุทธศาสตร์เมืองสิงห์ ตั้งอยู่ที่ตำบลจักรี อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี เป็นชุมชนต้นแบบท่องเที่ยวเชิงศาสนา ทุนทางกายภาพ ด้วยชุมชนบ้านหัวเมือง เป็นชุมชนที่มีที่ตั้งห่างจากตัวเมืองสิงห์บุรี สี่ กิโลเมตร ไปตามถนนสายสิงห์บุรี สุพรรณบุรี ห่างจากกรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร มีภูมิประเทศที่เป็นที่ราบลุ่ม มีลำน้ำไหลผ่าน ซึ่งเป็นลำน้ำที่ต่อเนื่องมาจากลำน้ำแม่ลา ที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดที่สำคัญ มีอาหารปลาธรรมชาติที่ทำให้ได้ปลาที่มีรสชาติอร่อย กว่าปลาจากลำน้ำอื่นๆในประเทศไทย โดยเฉพาะปลาช่อนแม่ลาที่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป และยังมีพุทธสถานที่สำคัญคือ หนึ่ง วัดพระนอนจักรีวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี มีพระพุทธรูปปางไสยาสน์หรือพระนอน ที่มีพุทธลักษณะที่งดงาม มีขนาดใหญ่และยาวที่สุดของประเทศ โดยมีความยาว หนึ่งเส้น สามวา สองศอก หนึ่งคืบ เจ็ดนิ้ว หรือเท่ากับ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ เมตร เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสิงห์บุรี สอง วัดหน้าพระธาตุ เป็นวัดเก่าแก่ และเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางเมืองสิงห์โบราณ สร้างในปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถ้านับถึงปัจจุบันมีอายุ เก้าร้อยสี่ ปี ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานจากกรมศิลปากรแล้ว สาม พุทธมณฑลประจำจังหวัดสิงห์บุรี ที่มีพระประธานปางลีลา ประดิษฐานบนแท่นกลางสระน้ำ มีส่วนเกี่ยวข้องกับพุทธประวัติได้แก่ มณฑลประสูติ ตรัสรู้ ปฐมเทศนา ปรินิพพาน มีการจัดภูมิทัศน์ที่สวยงาม ทุนทางวัฒนธรรม ชุมชนบ้านหัวเมือง จากที่มีพุทธสถานที่สำคัญ จึงเกิดวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม สืบทอดกันมาคือ หนึ่ง ประเพณีห่มผ้าองค์พระปาง วัดหน้าพระธาตุ ในวันที่ สิบสาม เมษายน สอง ประเพณีกวนข้าวทิพย์ ในวันที่ สิบสาม เมษายน และตั้งขบวนแห่ข้าวทิพย์ตีข้าวบินองค์พระนอน ในวันที่ สิบสี่ เมษายน สาม ประเพณีปารุปนัง หรือพิธีเปลี่ยนผ้าห่มองค์พระนอนจักรี ในวันที่ สิบห้า เมษายน ทุนทางองค์ความรู้ หนึ่ง พระราชกิติเมธี เจ้าอาวาสวัดพระนอนจักรีวรวิหาร และเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี เปรียญธรรมเก้าประโยค เป็นพระผู้ปฏิบัติ และเผยแพร่หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ได้จัดตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกบาลี โรงเรียนพระสังฆาธิการ และศูนย์ปฏิบัติธรรมพลังทิพย์ สำหรับอุบาสก อุบาสิกา และเยาวชน สอง กลุ่มเย็บผ้าวัดพระนอนจักรี ผู้ดำเนินการเย็บผ้า และต่อผ้าห่มองค์พระนอนจักรี ตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อต้องการเป็นสินค้าโอท็อปและต้องการเผยแพร่ประเพณีแห่ผ้าห่มองค์พระนอน จึงเกิดแรงบันดาลใจให้นำประเพณีปารุปนังมาพิมพ์เป็นลายเสื้อ จนเป็นผู้นำแห่งเสื้อเล่าเรื่อง ประเพณี วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และของดีของประเทศไทย จนปัจจุบันมีการพิมพ์ลายบางระจัน ลายรู้รักสามัคคี สร้างรายได้ให้กับชุมชนปีละหลายแสนบาท ในอนาคตจะพิมพ์ลายของดีทั่วประเทศและต่างประเทศ เพื่อเพิ่มการสร้างงานไปสู่ต่างจังหวัด เพิ่มรายได้ให้เป็นปีละหลายล้านบาท สาม กลุ่มขนมไทยบ้านพระนอนจักรี ผู้ดำเนินการจัดพิธีกวนข้าวบิณฑ์ ทำอาหารคาวหวาน ทำบายศรี และพุ่มข้าวบิณฑ์ ถวายองค์พระนอน เพื่อต้องการเผยแพร่ได้จัดให้มีการผลิตข้าวบิณฑ์ อาหารคาวหวานโบราณ การทำบายศรี จำหน่ายเป็นสินค้าของดีของจังหวัดสิงห์บุรี เพื่อให้พุทธศาสนิกชนนำไปบูชาองค์พระนอนจักรี หรือเป็นของฝากของที่ระลึกได้ สี่ กลุ่มสตรีสหกรณ์พระนอนจักรี ผู้ผลิตและจำหน่ายปลาล้าสับผัดสุก และน้ำพริกชนิดต่างๆจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ห้า กลุ่มหัตถกรรมบ้านพระนอนจักรี ที่นำเอาเศษผ้าของกลุ่มเย็บผ้าวัดพระนอนจักรี มาทำเป็นผลิตภัณฑ์กระเป๋า และของชำร่วยจำหน่าย เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มจากของเหลือใช้ หก กลุ่มวิสาหกิจชุมชนพรเมืองสิงห์ ผลิตภัณฑ์ปลาแปรรูปที่นำปลาแม่ลามาแปรรูปเป็นปลาแดดเดียว และปลาแปรรูปต่างๆ เจ็ด กลุ่มโฮมสเตย์บ้านพระนอนจักรี เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและผู้มาปฏิบัติธรรมที่วัดพระนอน ได้มีที่พักใกล้ๆศูนย์กลางพุทธศาสตร์เมืองสิงห์ เป็นรายได้เข้าชุมชนอีกทางหนึ่ง ปัจจุบันจากการพัฒนาที่มีการใช้แนวคิดเชิงสร้างสรรค์ ในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชน เกิดการจ้างงาน สร้างรายได้ จึงเกิดแรงบันดาลใจให้ชุมชน มีการคิด ขยายผล สร้างความร่วมมือภาคประชาชนอย่างสร้างสรรค์ โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และเครือข่ายต่างๆ ทั้งในตำบล จังหวัด และระดับประเทศ จนทำให้ชุมชนบ้านหัวเมือง ได้รับการคัดสรรเป็นหมู่บ้าน โอ วี ซี โอ ท็อป Village Champion หนึ่งใน แปดสิบ แห่งของประเทศ และยังมีแนวคิดที่จะทำถนนข้าวบิณฑ์ที่ใหญ่และยาวที่สุดในโลกในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เพื่อให้เป็นที่สนใจ และเป็นการรักษาไว้ซึ่งประเพณีไทยที่ดีงาม และจะต่อยอดให้เกิดศูนย์อาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพแบบโบราณของบ้านหัวเมืองอีกด้วย วิสัยทัศน์ ชุมชนบ้านหัวเมือง แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ เศรษฐกิจเฟื่องฟู เชิดชูวัฒนธรรม
เมืองสิงห์ของเรานั้น ชาวไทยยังจำมันบางระจัน ครั้งแต่โบราณ กล่าวขานมา